ก็สำหรับตัวป๊อบเองนะคะก็คือศึกษานะคะแล้วก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยค่ะเพราะว่าเราทราบว่ากลไกของการป้องกันมีความสำคัญไม่น้อยกว่าการรักษาค่ะเราก็เลยพาตัวเองไปอยู่ในเรื่องของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัยนะคะ
อืม อืม
แล้วก็จนได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสารเสริมอาหารด้วยค่ะด้วยศาสตร์นะคะที่ต่อยอดการค้นคว้าที่ได้รับรางวัลโนเบลค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ค่ะในร่างกายของเราอะค่ะประกอบด้วยเซลล์หลายล้านล้านเซลล์เลยนะคะแล้วก็ข้างในเซลล์อะค่ะก็คือจะมีโครโมโซมนะคะที่เป็นลักษณะเหมือนปาท่องโก๋นะคะ
อืม อ๋อ
แล้วทีนี้คือปลายสายของโครโมโซมอะค่ะก็จะมีตัวเทโลเมียร์ค่ะซึ่งเทโลเมียร์ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นตัวที่คอยช่วยนะคะปกป้อง
โอ้
DNA ที่อยู่ในโครโมโซมค่ะไม่ให้ถูกทำลายเวลาที่เซลล์เกิดการแบ่งตัวค่ะ
อืม
ค่ะซึ่งก็มีนักวิทยาศาสตร์นะคะก็ค้นคว้าค่ะว่าถ้าเราสามารถที่จะชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้นะคะก็จะทำให้เราอะค่ะคงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ชะลอการแก่เสื่อมเหี่ยวแล้วก็เป็นโอกาสในการเกิดโรคได้น้อยลงค่ะก็สำหรับนาเมทีสนะคะก็เกิดจากการรวมตัวนะคะของกลุ่มคนที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยค่ะแล้วก็ศึกษานะคะด้วยการต่อยอดการค้นคว้าที่ได้รับรางวัลโนเบลนะคะ
อืม อืม
มาใช้ในส่วนของนวัตกรรมนะคะแล้วก็ผ่าน8กลไกในการชะลอวัยและฟื้นฟูเซลล์ค่ะจึงเกิดเป็นนาเมทีสค่ะ
โอ้น้ำมันคือตัวน
น่า
ก็สำหรับตัวนาเมทีสนะคะเรานะคะใช้ส่วนประกอบสำคัญทั้งหมด
ี้
24 ชนิดนะคะที่มีการวิจัยค่ะว่าช่วยในเรื่องของการป้องกันการหดสั้นของเทโลเมียร์รวมถึงช่วยในเรื่องของการชะลอวัยในหลาย ๆ มิตินะคะโดยผ่าน 8 กลไกในเรื่องของการทำให้เซลล์มีความแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยค่ะเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ยาวขึ้นค่ะซึ่งสิ่งที่สำคัญค่ะต่อให้สารสกัดมีมากมายแค่ไหนเนี่ยถ้าขาดเทคโนโลยีในการนำพาเข้าสู่เซลล์นะคะก็จะไม่สามารถเห็นผลได้ดีเท่าที่ควรค่ะพี่ดังนั้นจึงมีนวัตกรรมที่เป็นพระเอกของเรานะคะก็คือ
อืม
FIR ค่ะ
โอ
อืม
้
ใช่
FIR
ค่ะวิธีกินง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่วันละ1ซองนะคะเพราะว่าในสารสกัดของเราเนี่ยแน่นแล้วมีนวัตกรรมในการพาเข้าสู่เซลล์อยู่แล้วค่ะดังนั้นแค่วันละ1ซองก็พอไม่ต้องเบิ้ล
ผสมกับน้ำเปล่านะมันก็ได้หมดเลย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วค่ะถ้าจะให้ทานให้ดีที่สุดอะค่ะก็
หอมมาก
ครับ
คือทานก่อนนอนประมาณสัก1ชั่วโมงค่ะเพราะว่าจะช่วยทำให้การหลับลึกมีคุณภาพขึ้นค่ะแล้วก็ตื่นมาจะ fresh สดชื่นด้วยค่ะเพราะเขาจะมีกลไกในการทำงานกับ
อ๋อ อืม ได้
growth hormone ตามธรรมชาติยามที่เราหลับอีก
เออ
แต่มันย้อนวัยด้วย
อืม
แน่นอนค่ะเพราะว่าเรามีการเก็บผลลัพธ์ที่แลบที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็เห็นเลยค่ะว่าสามารถย้อนวัยเซลล์ได้จริงๆค่ะ
ปกติหนึ่งกล่องหนึ่งตก1,500
ใช่ค่ะถือว่าแบบ
ตอนนี้เหลือแค่ 790อะจ้า
ใช่ค่ะ มี